สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำสะโพกไก่หมักซอสนะคะ เราจะใส่สามเกลอผงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เออเราจะพักไว้สองชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะนำไปทอดในหม้อทอดค่ะ ไก่ที่เราหมักซอสไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าหม้อทอดค่ะ หม้อทอดเรานำกระดาษฟอยล์ มารองก้นไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรานำไก่ลงเลยค่ะ นำไปเข้าหม้อทอดนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบ นาทีค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมากลับด้านค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เรากลับด้านค่ะ จากนั้นนำไปเข้าหม้อทอดอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีก สิบ นาทีนะคะ อีก สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ นำออกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่หมักซอสค่ะ